เข้าสู่ช่องหลานนักครับไปครับอากาศอันนี้อยู่นี่ครับนี่ผมนี่ครับครับบ้านเนครับนั่นครับครับ
เพื่อน
ครับบรรยากาศ
เนี่ยบ้านในรถ
นะครับได้ทั้งเบอร์ครับเอาเมษาครับคนครับ
อ๋อน้องสาวก็อยู่นี่
ใช่
นะครับ
อันนี้บ้าน
อันนี้บ้านนี่บ้านเกิด
ใช่
อันนี้บ้านเกิด
โอ้ครับ
นะเขาเล่ากุญแจโอ้ยพี่ซ่อนกุญแจด้วยเฮ้ย
อันนี้ อยู่ครับทุกคนครับ
เอาไม้ก่อน
นะครับ
ต่อหน้าบ่
หัว
ครับทุกคนครับ
เข้าแล้ว
อ่าถ่ายคลิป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 
นะครับ
หัวหลอกไลฟ์สดอยู่เอา
ไอ้คนครับให้ครับทุกคน
ค่ะบ้านใครครับ
บาเบทันนำ
ไม่ได้เยอะๆนะ
อ๋อเบียร์ท่าพนมไหนสายเปิดไฟดิจะเห็นบ่ดูเครื่องเสียงดิอ๋อเนี่ยเหรอชุดใหญ่ที่จะเอาไปงานบวช
นะครับ
นี่ FC เครื่องเสียงโอ้
บรรยากาศอะไรครับคนครับ โอ้โหคุณนายครับ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ FC เอาไปงานบวช
อายุ
ว้าว
โอ้โหนี่เป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบที่เวียจะเอาใน
ไปงานบวช
ครับ
งานบวชเนี่ยค่ะ
ครับผม
อันนี้ครับ
ชุดใหญ่ไฟ
ทุกคนครับ
เป็นบ้านเบียร์เบียร์
เอออันนี้ก็
นอนหรือว่าเป็นบ้านเกิดนะคะ
เดี๋ยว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 หารูปบ่าวเบียร์กัน FC
นี่ครับโอ้โห นี่ครับทุกคนครับ
นี่
คนไหนคือเบียร์
มีแต่ลูกหนูทางนั้นเลย
มีแต่ลูกหนูอ่ะ
นี่นี่นี่
นี่ครับนี่ครับ
อ๋อนี่
นี่นี่
ลุงครับ
ลูกหนูป่ะโอ้ย
นี่คือเปิด
อะ
ตัว
นี่
FC
ไอ้บ้าเห็นเหตุการณ์ทุกคนครับ
ดูดิคนไหน คนไหนบ่าวเบียร์เอา
ง่าย
นี่
มีไหมมีเบียร์
ง่ายไปบอนะครับ
โอ้โห
แพ้เกล่านะฮะบ่าว
อ๋อมีแต่หนูป่ะ
ทุกคนนะครับ
เบียร์นะครับนะอันนี้คือน้องชายนะครับไม่ใช่บ่าวเบียร์ตัวจริงนะฮะ
นะครับ
ห้อง
ไม่ใช่ครับ
ห้องนอนห้องนอน
ห้องนอนนะฮะ
โอ้
นะครับ
โอ้
เปิดให้ดูทุกมุมเลยนะคะวันนี้
นะครับนั่นนะครับ
นี่
โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
นี
อ่า
ครับ
่
อะไรพี่เบียร์พาดูอะไร
โอ้
นี่ใช้กับขับพวกพุทธิใหม่ๆนี่พวกกับพุทธิใหม่ๆ
นะโอ้ยนี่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 ตอนเขาผอม
ฮะ
เออนี่ครับทุกคนนี่ครับ
นี่ FC นี่ อันนี้ตอนเขาผอม
นี่นะครับแม่
นะครับ
โอ้ยนานแล้วเนี่ย
FC ครับดูข้างบนนะฮะ
โอ้
ซึ่งเพิ่งมาอยู่บ้านสองปี ตอนช่วงโควิด แต่ก่อนไม่
อ๋อ
โหรูปนี้สวยเบียร์เบียร์เอาปลด
อยู่บ้านนะ
สวยจัง
ออกไปไว้บ้านนู้น
มีเดี๋ยวเอาไปอีก มีอีก
อ่
อันนี้สวยอันนี้สวย
เดี๋ยวเอาไป มีมีอีกมีเยอะ
ครับ อันนี้เด้อันนี้เด้อันนี้เด้
ใครนะฮะ
อันนี้ใครเนี่ย
อันนี้อันเรื่องปริญญา อันนี้เบียร์
ว้าย FC
อ่า
ว้ายโอ้โหสิบแปดบวกเอ
โอ้โห
อ่า
อ
อ่ะเด็กน้อยคนนี้คือใครครับ
เบียร์เอง
บ่าวเบียร์ธาตุพนม
เบียร์
FC
ป๋า
ใช่
อันนี้คือห้ามหน่อย
อืม
ห้ามหน่อย
ห้ามหน่อยบักห้ามหน่อย
อันไหนอ่ะ
มาทำหน่อย
FC
พูดเองครับ
บักห้ามหน่อย ไม่น่าเชื่อว่าโตขึ้นมาแล้วจะหน้าตาอย่างนี้
นะ อ่ะ
เอ้ยอันอันนี้ห้องนอนอันนี้ห้องนอน
ก็ไม่มีอะไรที่นี่
อ่ะ
เบาเบาเบียร์เลยสิ
เราเราเราจบจากสถาบันเดียวกันครับนะฮะราชภัฏสกลนครนะฮะ
ใช่
ครับ
นี่นะฮะ
อ๋อ
ครับ
พี่เมียลงมาที่นวดไปด้วย
เขารับ
ไปไป
อ่านี่นะครับ
พี่เมียลงมาที่นวดหลังพี่เมียไปด้วยนะ
เขารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ
นะ อืม
อืมเขามีหลายบ้าน
จาก ในหลวง
โอ้
จริงๆ
นะครับ
ใช่
FC บอกสิบแปดบวก
นะครับ
มีที่นอน
นี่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 ดูสมัยก็
คือพี่เบียร์แกมีหลายบ้าน
อืม
นะฮะ
ผอมๆดิ
หลายหลังนะคะ
ใช่นี่กับก๋วยเตี๋ยวนะเนี่ย
เออ ฮะ
ครับผมนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวใหม่
เอ้ยคบกับครูติ๋วใหม่ๆ
โอ้
FC
โอ้
ๆใช่
ยยายอยู่ลูกคนหนึ่ง
นะครับ เออเขามาทำคนนี้ครับ
นี่ นี่ตอนทองครูติ๋วหน้าเปลี่ยนไปเยอะเนาะ
นี่นี่น่าเปลี่ยนไปเยอะนะครับ
ปอไหนล่ะ
เออ
นี่นะครับ ผู้บ่าวคนนี้นะครับผู้บ่าว
เออ
สอง
คนนี้นะฮะ
หนูหนูเรียน
อืม
นะฮะ
อะไรคะ
คนครับ
นี่นะคะ
โอ
โอ้โห
อ่านเอาเองแล้วกัน
้
เออคนครับ
นะคะ FC
อืมอยู่ไกลๆอยู่
รอนะเนี่ย
อ่า
รอนะ
นี่นี่
รอนะ
เนี่ย รอนะเนี่ย
นี่ตอนตอนที่ผอม
ใช่อันนั้นเพลง
หุ่นดีมาก
ช่วงทำเพลงใหม่
แผลเก่าด้วยนะ มีเห็นแผลเก่า
อายุจักปีครับทำเพลง
ๆ ประมาณ
โอ้โห
สิบหก
ประมาณยี่สิบสองหรือไหมยี่สิบ
เออครับคนครับ
ยี่สิบ
สอง
ยี่สิบสอง
สอง
ใช่ตอนนี้ตอนนี้ก็สามสิบเอ็ดแล้ว
ตอนนี้เท่าไหร่สิบหก สิบหก
เห็นนะ เห็น
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
แวบๆ เบาเบียร์เรียนอะไรเทคโนอะไรสักอย่าง
เออ
เรียนอิเล็กทรอนิกส์
เนี่ยนะ เทคโนอิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์
ใช่
อ่า
อุตสาหกรรม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้เกี่ยวกับอาอาชีพนักร้องเลย
อุตสาหกรรมเทคโนอิเล็กทรอนิกส์ เออ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันเลย
เทคโนก็เครื่องเสียงเนาะ
เครื่องเสียง
เครื่องเสียงชอบ
อ๋อ
อืม
ดูแลเครื่องเสียง
อันนี้ชอบชอบเป็นส่วนตัว
คือแกได้ทั้ง
อ๋อ ถ้าเป็นส่วนตัว
พรสวรรค์และพรแสวง
ใช่
เออคนครับ
อ๋ออันนี้
ตัวนี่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 
อันนี้
exclusive นะครับ
นี่กับก๋วยเตี๋ยวนี่
นี่ติดเน็ตไว้
โอ้โห
อันนี้เรียนจบ
ห้องส่วนตัวเลยนะฮะ
อันนี้เรียนจบใหม่
โอ
โห
อ่า
ๆอันนี้ตอน้เรียนจบใหม่ๆ
เขาเรียกว่าคนเดียวรักเดียวใจเดียว
เออครับ
นี่สมัยเรียนจบ
ครับผม
อุ้ยทำไมผอมจังอ่ะ
หอมน้องหอม
อ่า
อุ้ยทำไม
มันอ้วน
อุ้ย
เนี่ยอ้วนผักเลย
อ้าวเขาปิดตู้ทำไม
นี่นะครับ
เออ
จากอ่าหนุ่ม
นี่กับแม่แหม่ม
โอ้โหครับ
หนุ่มปริญญาตรีนะครับ มาผันตัวมาเป็นพ่อค้าไก่ทอดนะครับ
ใช่ ใช่
ครับ
นะฮะ
นี่ครับคนครับ
มากด้วยความสามารถ
มากด้วยความสามารถและเป็นศิลปินนักร้องด้วยยูทูบเบอร์ด้วย
ทั้งยูทูบเบอร์ด้วย
เออด้วย
นะครับ
ไม่เงี้ยที่ไหนเล่นเหรอ
นี่ ก็อยู่ใจกลางเมือง
ไม่อยากจะคุยเลย
แม่
เนาะ
เออเฮีย
ยอด
เยอะ
ละเฮียเฮียไหนคนนี้นะไอ้
นี่ นี่ลูกหวานๆนะฮะ
เนี่ย
อืมมีรถ
อืมนะคะนี่ก็คือบ้านที่แม่แหม่มอยู่ทุกวันนี้เนาะ
ฮะ
FC เนาะที่ขายไก่ทอด
เฮ้ย
อ่ะ
นี่นี่
ยอด
ดูป้ายซะก่อนนะคะ ไก่ทอดเป่าเบียร์นะคะมีรูปเบียร์
ครับ
คุณใจ
อยู่พร้อมนะคะ FC
โอ้โหน้องสาวครับคนครับ
นะครับ
อยู่สาวบ้านนา
นี่น้องสาวครับ
สุดยอดเลยนะฮะ
คนครับน้องสาวครับ
โอ้นี่ไง ต้องซื้อเวลาต่อไป FC
อันนี้โอ้เป็นมันไม่ได้อยู่บ้านโดนได้นี่นะ
เอาเราเปิดเน็ตไว้ให้หลานๆเล่น
ใช่เปิด
เออ
อ๋อ
ห้องหลานนี่ก็เครื่องเสียง
อาบ้านนี้อยู่กี่คนอ่ะ ปัจจุบัน
ตอนนี้น้องน้องมาขายทอดน้องก็อยู่ห้องนี้
ตามทางเลยครับ
อ๋อ น้องสาวอยู่ห้องนี้ที่ขายไก่นะบอ
ดู ใช่
ตาอยู่ห้องนู้น
ในเครื่องเสียงเดียวโอ้ยติดอยู่ที่เบิร์ดไหม
อืม ชุดนี้มันจะทำหลายเท่าไหร่ป่ะเบียร์เครื่องเสียงชุดนี้
โอ้
น้ำมูมาทำรังหมดแล้ว
จักแสนนี่
แสนแสนกว่า
แสนกว่านะครับ
ครับครับตามไปครับ
ผมก็ผมก็เคยคิดนะครับว่า เอออยากก็อยากมีเครื่องเสียงไว้แบบเหมือนบ่อเบียร์นะฮะ
คนครับ
อืม
เคยคิดอยู่นะฮะว่า
อืมนี่ครับ
เวลามีการมีงานนะครับ เราก็มีเครื่องเสียงไว้ใช้ได้
เฮ้ยจังหวะนี้เฮ้ยจังหวะนี้นี่จังหวะนี้นี่นี่
แสนกว่า
จังหวะนี้
เออในรถลง
นี่
รถไหน
จังหวะนี้
นี่
โอ้โหนะครับจังหวะนี้
ข้างใน ตรงนี้
ได้
ที่ไหนครับคนครับ
นี่วันนี้ก็
ห้องไหนอย่างรถ
นี่ยายยาย
พอดีนะมาดูบ้านบ่อเบียร์
อันนี้ยาย
มีคนรักไข่
ยายเสือนะครับยายเสือดยายเบียร์
อะไรครับนี่ครับครับ
ไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยว
บ้านบ้านเกิดเนาะบ้านเกิดบ้านเกิดนะครับปัจจุบันก็ไม่ค่อยอยู่เพราะว่าอยู่กับคุณครูติ๋วอยู่ที่ภาคปฐมนะ
ไป งานเกิด
ใครใครบอก
อยู่มุกดาหาร
ใครบอกณปัจจุบันนี้เขาอยู่ไหนพูดพูดใหม่อะ
อ่า ณปัจจุบันเขาอยู่ที่ประจำอยู่ที่เตี๋ยวเป็ด
นะครับ
นะเตี๋ยวเป็ดนะครับไปสิงสถิตอยู่ตรงนั้นนะฮะ
เออโอเค
ถ้าเมียกว่าตามกับเบือนคือจะบนเมือเนาะ
เนี่ยเนี่ย
อยู่กับเจ้า
ไปด้วย
ไปรวดแพ็กกระเป๋าไอ้ว่าง
นะครับอันแอป
นี่ตู้แช่นี่ไงซ้ายมือพี่
เอาเอาคนครับนี่ครับ
ทำไมไม่เป็นน้ำแข็งนะพี่นัทข้องใจ
เอาเราก็ปรับไม่ให้เป็นไงเราล้างตลอดเลยพี่
ฮะ
โอ้ยโอ้ย
ล้างตลอดเลย
เหรอ
ติดค้าง
ใช่
โอ้โหไอ้ครับ
เลยไม่เป็นแข็งเลย
เออมันไม่เป็นน้ำแข็งแล้ว
ไอ้เยอะ
การปรับไหม
นึกว่ามันจะ
โอ้ไก่ครับนี่ครับไก่
นะคะ
ไก่
นี่ครับ
นี่นี่พี่นัทเอาแบบนี้
ไก่
ห้องพวกไก่
ได้
เอาแต่
คนครับ
พี่
พี่นัทได้แล้ว
หมื่นเดียว
นี่ครับเอา
อ่าพี่นัทได้แล้วไม่ต้องใช้ละ
มากินครับ
มันก็ยังใช้อยู่แค่
เปิดเอง
อืม
เพราะว่าเรียกกินไหน
อ๋อ
อืม
โอเคมีนักเรียนสามขวด
ได้แค่พวกไก่พวก
อืมโอ้โหไก่ครับห้องไก่เอานี่ครับ
นะครับอันนี้เป็นตู้แช่นะครับหมื่นกว่าบาทนะครับบาเบียบอกนะ
ใช่ครับ
เนี่ยต้องต้องต้องมีต้องใช้
ฮะ ต้องใช้นะฮะ
ว่าเขากำลังมา
จะปิดแล้ว
อ่า
เนื้อ
ทายาทรุ่นต่อไปที่จะขายไก่ก็คือสาวน้อยคนนี้นะครับ
โอ้โห เอายาครับ
อ่า เตรียมเตรียมไว้เลยนะฮะ
เอาครับ
เขาก็ขาย
ทายาท
เอาครับเอา
ไก่
ขายไก่
ครับ ครับ
รู้รู้ทุกอย่างแล้วไงทำช่วยทุกวันต้องรู้เหรอ
รู้บ้างไหมว่าเขาทำไงไก่อะบอกว่าเหมือน
รู้ไหม เขาหมักไก่ยังไงให้อร่อยรู้ไหม
ไม่รู้จักข้าว
ไม่รู้
รู้จักแต่ข้าว
รู้จักแต่ข้าว
รู้จักแค่แค่ข้าว
โอ้ดูขายข้าวแม่ไง
ขายข้าวเป็นอ่ะ
อ๋อ
อ่าครับอ่าตรงนี้ครับ
ไปตลาดนี้ พวกแบบนี้พี่
ครับ
เออพี่ไปขายของอยู่นะจ๊ะ
ครับ
ไปตลาดต้องเอาเสื้อยาวไหมเนี่ย
อือฮึ
มีไหมเสื้อยาว
หนาวเด้
ไม่เอาอ่ะไม่อยากใส่
หนาวเด้
ติดตามชมดาวน้อง
ร้อนจะตาย
โอ้
ตัวเราช่วยๆโอนี้ครับ
ใส่
นี่นะครับบรรยากาศ
โอเคครับทุกคนครับบ๊ายบายทุกคน
ก็
อืม
โอ้ย.